สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการเซตตัว ไอ พี เครื่องพิมพ์นะครับผม รุ่นนะครับผม VPOS นะครับ วี พี สี่หกศูนย์หนึ่ง ดี นะครับ ตัวนี้มันจะรองรับทั้ง ยู เอส บี แลน Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi เลยนะครับในผมคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเซต ไอ พี แล้วก็เซต Wi-Fi นะครับผมเพื่อผูกกับ เพื่อนำ ไอ พี กับ Wi-Fi เนี่ยไปใช้กับเครื่อง Windows หรือว่าเครื่อง Android นั่นเองนะครับ วิธีการเซตก็ ขั้นแรกเราก็ต่อสายนะครับผมเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ สายไฟนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ต่อเข้าเครื่อง เครื่องคอมนะครับผม ก็ต่อถ้าเกิดมีเครื่องพิมพ์หลายตัวเนี่ยถอดออกนะครับผมให้เหลือแค่เครื่องพิมพ์ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิด อ่าเปิดเครื่องพิมพ์นะครับ ให้ไฟมันเป็น สีน้ำเงินนะครับผม ก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดไปที่ตัว Windows นะครับ ก็กลับมาที่ตัว Windows นะครับผมแล้วก็พอเราดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์สำหรับ เซตพวก ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้ามานะครับผมยังโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนี้เลยนะครับผม นะครับผม ตัวเป็นเครื่องมือของมันนะครับ กดดับเบิลคลิกนะครับ มันก็อาจจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมตัวโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ interface เนี่ยเราเลือกเป็น ยู เอส บี นะครับ เราทำการ setup นะครับอันนี้มันก็จะตรวจสอบ ตัวอุปกรณ์ที่เราต่อไว้นะครับ อันนี้คืออที่มันตรวจพบก็คือตัวนี้ก็คือถูกต้องนะครับ เรากด confirm นะครับผม มันก็จะทำการ connect เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการที่จะ ตั้งนะครับผมพวก ไอ พี หรือว่า Wi-Fi ก็ได้นะครับ แล้วผมจะมาสาธิตวิธีการ ตั้งตัว ไอ พี ก่อนนะครับ ไอ พี ก็ง่ายๆเลยนะครับผมกดที่ Ethernet Setup นะครับตัวนี้ แล้วก็มีให้เลือกเป็น ดี เอช ซี พี นะครับผมกับ Static ไอ พี แนะนำเป็น Static ไอ พี นะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนด แบบ manual เลยนะครับ ก็คือมันมันจะเป็น ไอ พี คงที่นะครับ ตั้งไว้ ไอ พี ไหนมันก็เป็น ไอ พี นั้นนะครับ เราผมก็ตั้งเป็น จุดหนึ่งจุดแปดสี่นั่นเองนะครับผม subnet mask ก็เป็น สองห้าห้า สองห้า จุดสองห้า นั่นเอง นะครับ gateway ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเซตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ กดคำว่า set ไอ พี นะครับ อ่าโอเคครับ พอเซตปุ๊บเนี่ย มันจะมีเสียง ดังติดของตัวเครื่องเครื่องพิมพ์นะครับถ้าเกิดมันดังติดเรียบร้อยเนี่ยก็คือเซตเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการเซต ตัว ไอ พี นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเซตตัว Wi-Fi นะครับ ตัว Wi-Fi เนี่ยผมแนะนำนะครับผมเนี่ยเราเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ตัว บี ที นะครับขีด Wi-Fi ตรงนี้นะครับแนะนำเป็นตัวตัวนี้นะครับผม ตัว เอส ที เอ นะครับ มากำหนดที่ตรงนี้นะครับเราก็ จะจะพิมพ์ตัว ชื่อ Wi-Fi ของเราลงไปเองเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะสแกนเอาก็ได้นะครับสแกนปุ๊บเนี่ย เรารอสักครู่นะครับโปรแกรมมันก็จะสแกนนะครับ โปรแกรมก็จะ มันก็จะสแกน Wi-Fi ที่อยู่ในในพื้นที่นะครับ เราก็เลือกดูว่าอันไหนเป็น Wi-Fi ของเรานะครับอันนี้จะเป็น Wi-Fi ของผมนะครับ ก็กดคลิกดับเบิลคลิก นะครับมันก็จะชื่อมันก็จะมาให้เลยนะครับตัว PIN เนี่ยก็คือเป็น password ในการเข้านะครับ ก็ พิมพ์ password เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พอ อพิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กด connect ตรงนี้นะครับ กด connect ปุ๊บเนี่ยรอสักครู่นะครับผม อ่าตัวนี้มันก็จะขึ้น ไอ พี ให้เรานะครับ อันนี้เป็นมันก็จะแบบ set up ให้อัตโนมัติแต่ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเป็น ไอ พี ใหม่เนี่ยเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ กดลบแล้วก็กดพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็พอเซตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดคำว่าเซตตรงนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมพอกดเซตปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการบันทึกให้นะครับเมื่อกี้เห็นมันมันจะมีดาวน์โหลดนะครับขึ้นมา อ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ อ่าไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พวกอ่า Windows หรือว่าพวก Android ได้เลยนะครับก็จบการสาธิต การ setup แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ